แบ่งปันวันเดินทางนะครับ สีสันดีๆ บนย่างกุ้งไม่ได้มีแค่ศรัทธาอย่างเดียว แต่สีสันความประทับใจวัฒนธรรมต่างๆ ในย่างกุ้งเนี่ยบอกแล้วว่าผสมผสานหลายอย่างมากมาย ที่ที่ไปยืนอยู่นี้นะครับก็คือภัตตาคารเรือกาละเวกนะครับ ถ้าพูดถึงเรือกาละเวกแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองเมืองไทยก็คือเรือสุพรรณหงส์นะครับเป็นเรือพระที่นั่ง ในอดีตของพม่าที่ถูกสร้างขึ้นมาพร้อมสถาปัตยกรรมพม่า โดยหัวเป็นนกกระเวกนะครับ และภัตตาคารแห่งนี้ก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาที่เมืองย่างกุ้ง เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว และเป็นภัตตาคารลอยน้ำที่ใหญ่ที่สุดของย่างกุ้งณวันนี้ และจนกลายเป็นว่าเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของย่างกุ้งวันนี้เลยนะครับ ที่ที่นี้นะครับมีการแสดงมีโชว์ต่างๆ เป็นศิลปะที่เขาบอกว่าได้รับอิทธิพลมาจากเมืองไทยนั่นเอง เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันและไปรับประทานอาหารพร้อมกันครับ ตอนนี้นะครับเราได้มาอยู่ในภัตตาคารเรือกาละเวกแล้วนะครับ เข้ามาเนี่ยนับว่าเป็นการรวมศิลปะของพม่าไว้ในนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ เรื่องเล่ากันว่านะครับที่นี่เนี่ยก่อนหน้านี้นะครับถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นศูนย์ประชุมนะครับสำหรับใช้ในราชการหรือใช้ในของรัฐบาลพม่า แต่หลังจากพม่าเปิดประเทศแล้วเนี่ยครับรัฐบาลพม่าได้จับมือร่วมกับเอกชนและพัฒนาขึ้นมานะครับให้เป็นในเรื่องของการรับรองนักท่องเที่ยวต่างๆ โดยการรวมเอาศิลปะนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของชาวพม่าเข้ามารวมไว้ที่นี้เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้อิ่มเอมนะครับได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศตั้งแต่เริ่มต้นเข้ามานะครับในการแต่งกายชุดประจำชาติตั้งแต่อดีตตั้งแต่สมัยผู้กามมาหงสาวดีจนถึงปัจจุบัน หรือแม้กระทั่งเข้ามาตรงนี้นะครับแหมน้องด้านข้างๆเรานี้ก็คือสามารถให้ลูกค้านะครับหรือนักท่องเที่ยวที่มาเนี่ยได้ทาธนาคารบนหน้าได้และข้างในเสียงไล่หลังมาแล้วครับเป็นการแสดงหุ่นกระบอกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันและพร้อมชิมอาหารเลยไปดีกว่า แล้วตอนนี้นะครับเบียร์ก็มาอยู่ในโซนอาหารแล้วนะครับของภัตตาคารเรือการะเวกที่นี่เขาบอกว่าที่นี่เป็นอาหารบุฟเฟ่นานาชาติตอนนี้ที่เบียร์กวาดสายตาดูเนี่ย ท้องร้องเลยครับอยากกินไปทุกอย่างแต่เบียร์มาเจอไฮไลท์สำคัญกว่านั้นด้านหลังเบียร์ตอนนี้ครับที่นี่นะครับอย่างที่เบียร์บอกคือเขารวมวัฒนธรรมหรือศิลปะของพม่าไว้ที่นี่ด้านหลังเนี่ยเขาก็เลยจำลองพิณครับเป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งของพม่าซึ่งด้านหลังนี้เขาจำลองแต่ขนาดใหญ่ที่สุดเลยครับนะณปัจจุบันถือว่าเป็นพิณพม่าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศพม่านะตอนนี้ ดูแล้วน่าสนใจแล้วโอ้โหอยากรู้จังเลยเวลาเล่นเขาจะเป็นยังไงแต่เห็นเขาบอกว่าเล่นไม่ได้นะครับเพราะจริงๆของจริงเนี่ยเขาก็เล่นโชว์บนเวทีงั้นเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเบียร์ขอไปเดินหาอะไรทานก่อนดีกว่าพร้อมกับนั่งชมการแสดงของพม่า อยากเห็นแล้วแหละงั้นไปละเขาหิวแล้วด้วยเนาะ นี่เป็นการแสดงรวมมาทุกชนเผ่าของพม่ามาไว้บนโชว์นี้เลยครับ บอกแล้วว่าที่นี่เขาหลากหลายชนครับจบแล้ว โหยเป็นไงครับอร่อยมากเลยครับวันนี้กินซะทุกอย่างบุฟเฟ่นานาชาติบอกแล้วว่าที่นี่เต็มเปี่ยมมากๆเมื่อกี้เราเห็นอาหารแล้วเบียร์ก็ได้รับประทานโหแถมดูศิลปวัฒนธรรมอย่างที่เขาเลื่องลือเลยครับว่าที่นี่แหล่งรวมวัฒนธรรมมากๆของชาวพม่าเราได้เห็นทุกอย่างแหมมาที่นี่ที่เดียวได้ดูครบเหมือนจะไปทั้งภูกามไปทั้งหงสาวดีทั้งที่เราอยู่แค่ย่างกุ้งเองครับมันก็เลยกลายเป็นว่าที่นี่เป็นแหล่งที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อให้ทุกคนได้มาสัมผัสความเป็นพม่าได้อย่างแท้จริง และนี่แหละครับ การเดินทางในประเทศพม่า แผ่นดินที่พรั่งพรูไปด้วยความเชื่อ ล้นเหลือไปด้วยอารยธรรม ประวัติศาสตร์ที่เราสามารถสัมผัสได้ การเดินทางในประเทศพม่าก็ได้สิ้นสุดลง แต่สิ่งที่ยังไม่สิ้นสุดคือความประทับใจที่เบียร์ได้กลับไปครับ บอกได้เลยนะครับ ว่าการมาพม่าครั้งนี้ มันทำให้เบียร์ได้มองพม่าเปลี่ยนไป และผมเชื่อว่าคุณเองก็จะเห็นพม่าในมุมมองที่เปลี่ยนไปเหมือนกัน ติดตามต่อไปว่าเส้นทางข้างหน้า เบียร์จะนำเส้นทางไหนมาร่วมแบ่งปัน ให้คุณได้ร่วมกันออกเดินทางไปกับผม ในแบ่งปันวันเดินทาง